สวัสดีครับ มาพบกับผมครับปีเตอร์ Logic G เอง คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง 2 วิธีการเปิดสร้างรายได้ปี 2023 นี้ครับ ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์และเปิดสร้างรายได้ ต้องฟังนี้เลยครับ โอเค เรามาเริ่มวิธีที่ 1 กันเลย ต้องบอกก่อนเลยครับว่าวิธีนี้เป็นวิธีแบบเก่าครับ นั่นก็คือครับต้องมี 4 ข้อที่ทำสำเร็จนะครับ นั่นก็คือข้อแรกครับ มีผู้ติดตามครับ 1,000 คนครับ และอย่างที่ 2 ครับ มีคนรับชมนะครับวิดีโอของคุณแบบแนวนอนนะจำนวน 4,000 ชั่วโมงครับ และ 4,000 ชั่วโมงนี้ครับ นับตั้งแต่วันปัจจุบันครับ ย้อนหลังไป 12 เดือนครับ นั่นคือจำนวนชั่วโมงที่คุณสามารถสะสมได้นะครับ จากนั้นครับก็จะมีเรื่องการไม่ทำผิดกฎชุมชนครับผมก็เลยเคยพูดกฎชุมชนไว้อยู่นะครับ ก็สามารถกดลิงก์นี้ไปได้ครับ และข้อสุดท้ายครับคือการยืนยันตัวตนครับ ข้อนี้ง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือการกรอก OTP ครับของเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถทำการยืนยันตัวตนได้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่มาดูวิธีที่ 2 ครับ เป็นวิธีใหม่นะครับ ที่จะเริ่มตอนมกราปี 2023 นี้ครับ ต้องบอกว่าวิธีนี้เซอร์ไพรส์มากๆครับ แต่ว่าก็ไม่ต่างจากเดิม หรือต่างจากเดิมนิดหน่อยครับ ลองมาฟังกันครับ ต้องบอกกันเลยนะครับว่าที่จะบอกว่าต่างนิดหน่อยเพราะว่ายังจำนวนผู้ติดตามครับ ยังต้อง 1,000 คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ข้อ 3 กับข้อ 4 ครับ ก็เหมือนเดิมก็คือ ต้องไม่ทำผิดกฎชุมชนนะครับ แล้วก็ต้องมีการยืนยันตัวตนแล้วนั่นเองครับ แต่ที่ต่างครับคือข้อ 2 ครับ นั่นก็คือนะครับ คุณนะครับต้องมียอดวิวครับที่เป็น YouTube Short นะครับ หรือคลิปแนวตั้งไม่เกิน 1 นาทีนะครับ ตรงนี้ครับต้องมีนะครับทั้งหมด 10 ล้านวิวครับ ย้อนหลังนะครับตั้งแต่วันปัจจุบันครับ ย้อนหลัง 90 วันครับ รวมกันแล้วนะครับสะสมได้ต้องให้ถึง 10 ล้านวิวนะครับ ถึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวนี้นะครับ หน้าจอหรืออะไรต่างๆครับ ของทาง YouTube นะครับ ได้ทำการปรับเปลี่ยนครับทำให้วิดีโอแนวนอนนะครับกับ YouTube Short นะครับ ไม่มาปะปนกันนั่นเองทำให้ดูสวยงาม แล้วก็ดูสบายตานั่นเองครับ อีกอย่างครับมันก็จะบอกว่าผมได้ลองทำนะครับ ตัว Short นะครับเขาบอกว่าทำไม่ยากเลยครับ วิวหนึ่งนะครับคลิปหนึ่งนะครับ <laughs> คลิปหนึ่งนะครับ ผมทำนะครับ แป๊บๆครับ 2-3 ชั่วโมงก็ได้ 1,000-2,000 วิวแล้วครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ยากครับ ดังนั้นครับเมื่อเราทำการเปิดสร้างรายได้นะครับ ตอนเดือนมกรานะครับ ปี 2023 นะครับ ดังนั้นครับตั้งแต่ตอนนี้ครับ คุณต้องเริ่มทำ YouTube Short แล้วนะครับทำตอนนี้ทำเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าคุณอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่เปิดสร้างรายได้ได้ครับ เพราะว่าพอเข้าเดือนมกราครับ ย้อนหลัง 90 วันก็คือ เดือนตั้งแต่ตุลาแล้วถูกไหมครับ ย้อนหลังมาปุ๊บ 90 วัน คุณทำครบ 10 ล้านวิวหรือยังครับ นั่นแหละคือประเด็นสำคัญครับ ดังนั้นครับ ก็รีบทำนะครับ แล้วก็รีบปัง แล้วก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นั่นเองครับ ก็บอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ง่ายกว่าเมื่อก่อนมากๆครับสำหรับการทำ YouTube Short ครับ และเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับ เราจะมาบอกวิธีนะครับ เมื่อเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ มีวิธีหาเงินกับการเป็น YouTube Partner โปรแกรมยังไงครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดหัวใจหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย